นี้เนี่ยหลายคนรู้จักในนามของพระพิมพ์ไกเซอร์ ซึ่งคำว่าไกเซอร์เนี่ยมาเรียกทีหลังแล้วนะครับ แต่ว่าแต่เดิมก็คือเป็นพิมพ์พระศรีอริยเมตไตรนะเป็นพระเศียรบาทนะครับ นั่งบนดอกบัวเนี่ยห้า ดอกห้ากลีบแล้วแต่ใครจะเรียกครับก็หมายถึงพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัป ซึ่งการสร้างพระลักษณะนี้นะครับที่เศียรบาทเนี่ย ไม่มีรัศมีเปลวเนี่ยก็คือเป็น พระ ในสมัยที่ยังเป็นพระอชิตะอยู่นะครับเป็นสาวกพุทธเจ้าและพุทธเจ้ามีพุทธธรรมนายนะครับว่าในอนาคตการเนี่ยท่านจะมาเป็นผู้ประกาศศาสนานะครับสำเร็จนะครับเป็นพระสัมมา สัมพุทธเจ้านะครับชื่อพระศรีอริยเมตไตรนะครับ โดยนะครับการนั่งบนดอกบัวก็เป็นส่วนหนึ่งที่พูดถึงลักษณะของพระโพธิสัตว์นะครับพุทธศิลป์เราเนี่ยนะครับพระองค์ใดนั่งบนดอกบัวเนี่ย ก็จะต้องไม่เป็นพระพุทธเจ้าคือเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีพิมพ์เกศบัวเรียวนะครับ คือพระจริงทรงเดียวเกศบัวตูมนี่แหละ นะครับวิธีการ